สวัสดีค่ะ เพชรมารวยเด้อค่ะ สิพามาตามปู่ยมราชค่ะ
ขออภัยนะครับท่านผู้ชมเนาะสัญญาณเน็ตแอดตัดไปเนาะ
ตามปู่ยมราชนะคะงวดเมื่อกี้เข้า
เอา
สามห้าห้าสามเนาะค่ะเนาะ เลข หางประทัดเนาะค่ะเนาะงวดนี้มาตามต่อ
มาตามนะครับ
มาตามต่อเนาะค่ะเนาะ
ปูนี่เราเคยให้กับแอดนี่โอ้หลายเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมเนาะ ตั้งแต่แอดติดตาม ตัวนั้นก็บดัง
รวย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 
เอาตัวนี้
รวยว่าเป็นแล้วมัน
ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ก็ให้ซื้อ
แม่น
ซื้อระบบ
ซื้อแล้วจ้ะนี่หลักล้านหลักแสนอยู่นี่
โอ้เงินแสนเงินล้านอยู่นี่นี่
ของเป็นลูกเบิด
จ้ะ ได้ขอให้ร่ำให้รวย สุขุสุคน ผู้ใดเบิ่งก็ตามนี่ก็ซื้อ มีเท่าใดก็ซื้อ
มีอะไรก็ให้ซื้อ
จ้ามีเท่าใดก็ให้ซื้อ ขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุคน
ก็ซื้อตัวนั้นน่ะเนาะ
มีตัวใดเออเห็นตัวใดก็ซื้อตัวนั้น
ให้มั่นใจเลขตัวนั้น
แมนยาวหลายเลข
เอาเบิ่งเลขนั่นก็โอ้มักเลขนี่ก็มักมักหลาย
จ้าถูกต้อง
มันจะเป็นตามดวงนี่
แมนถืออยู่แล้วแหละงวดนี้จังไดก็ได้รับหกล้านอยู่แล้วแหละ
โอ้ยสาธุสาธุเนาะ
จ้าสาธุสาธุจ้า
โอ้มันเด็กสองตัวจับสองมือ
มันได้สองตัว
จับสองมือเออ เออมันเด็กสองตัว ทำไมเนี่ย
ทำไม
ต้องเอาจับสองมือนะ ใส่กินเอาเลขสองตัว เขาเขายางมาผีอยู่
สาธุสาธุ
เอางามเลยเนาะงาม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 เอางามคือเฮาเนาะ
ครับผม
เอางามคือเฮาเนาะ
ชัดเจนชัดเจนขอชัดเจนค่ะ
เอาชัดเจน
งามๆสวยๆเด้อ
จ้าบ่ต้องให้แก้บ่ต้องให้เก้อ
เอาลง
เอาลง
ปิดหูบังตา
เลยบอกกู ฮะ ใช่ เอ้า
เบิ่งเบิ่ง
เลขคืองามแท้
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่ง
จะข้าวด้วยครับแป๊บนึง
ผมว่าหาหนึ่งเลยแล้วนะ
หาหนึ่ง
บ่ต้องแป้เลยแล้วนี่
บ่ต้องแพ้เนาะ
บ่ต้องแปล
แม่นบ่แม่นบ่ครับ
เอาแบบชัดๆห้าหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อนะครับ
เจ็ดก็ได้เนาะ
ชัดเลย
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดครับ
แต่เด้อ
เบิ่ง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  อันนี้สองตัวเนาะ
ตัวนี้เอาสองตัวต่อไปสามตัว
เอาอาจารย์เป่าบ้างบัดนี้
อาจารย์เป่ามาใส่
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ถ่าย
ห้าหนึ่งด้วยค่ะหาหนึ่ง
เอาเอาน้ำปอกลง
สองตัวได้มาแล้วเดี๋ยวสามตัวนะ
โอ้ยเหล็กมาก
มาดูสามตัวค่ะ
มาเราบอกว่าเธอนี่
ตัวแรก
เอา มาแล้วตัวแรกตัวแรกมาแล้วครับ เป็นเลข โอ้เลขสามตัวเนี่ย คืองามแท้
เลขสาม
เลขสามก็ชัดแท้
ครับครับครับ
โอ้ชัดแห้งเด้อเลขสามนี่
เลขสามเลข
เบียร์บ่มีจ้ะ
เลขสาม
เดี๋ยวกำลังไปซื้อค่ะ
ชัดเจนเลยครับผม
เอาปิด
ปิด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 
ก็ตาย
ให้เลขก่อนไปกินทีหลังได้เนาะ
เห็นแล้วตอนแรกเห็นเป็นเลขสามแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา
สามตัวค่ะสามตัว
จบคลิปเด้อ ดูให้จบคลิปนะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี นะครับ
เอาได้แล้ว
เอ้ามาแล้ว
คือหนึ่งเอาดูเอา
ใส่
สาม
อุ้ย เป็นหก
สามหกค่ะ
หกกับหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามเก้า
สามหกหรือว่าสามเก้านะครับ
เลยนะท่านผู้ชมจะ
สามหก
จะเบิ่งออกเป็นตัวใดหกก็ได้เก้าก็ดี
เอาต่อครับ
ตัวต่อไปสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
รุ่นตัวที่สามเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
ตัวที่สาม
งามงามชัดๆ
ใส่เวลาบ่นานนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวเนาะ
ลงแป๊บเดียว
สองตัวนี่แม่น หนึ่งหานะครับพอหนึ่งหากับเจ็ดหา
สาธุสาธุเด้อ สาธุสาธุ
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ
เอ้ามาแล้ว
เอา
อะไร
ฮะ
อะไร
ใส่ครับ
ไหนเนาะนี่
ใส่เบิ้ง
เดี๋ยวออกกัน
โอ้บ่ทันได้
ขาเบียร์อยู่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ขาเบียร์อยู่เดี๋ยวเบียร์มากก็ได้ สามหก
เบียร์ตีเนี่ย
เบียร์สิมาแล้ว
มันเป็นบ่
กำลังเดินทาง
มันเป็นบ่คือตัวเลข
จ้ะค่ะปัดปูแป๊บนึง
ออกออกออกกันนะ
เอาออก อ๋อได้ครับ
สวัสดีทางเพจเฟซบุ๊กนะชื่ออย่างน้อนี่เนาะ
เดี๋ยวอันเดี๋ยวจะถึงวันนี้
ครับปู
ทุกคนอยู่นี่
ครับ
ตัวที่สามถึงสามตัวนี้เด้อ
ครับ
ทีนี้พญานาคมาตั้งอยู่นี่องค์หนึ่งเด้อ
ครับ
การถือแล้วตัวที่สามถือก่อนแต่มันถือตัวนี้เอาพญานาคมาตั้งไว้องค์หนึ่ง
ตั้งไว้
พญานาคคดเด้อ
คดแบบต้นแบบนั้นบ่ครับปู
แบบนี้แหละแต่ว่าองค์ใหญ่เด้
แต่องค์ใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวเอามาให้ดอก
ครับ
จะเอาพญานาคมาตั้ง
ปูสิเอามาให้เองหรอก
เอามาให้
ตัวที่สามนะครับ
เป็นลงทุนหลาย
ไม่เปิดนะไม่เปิดเราไม่ถวายใช่ผมจะเปิดเองดีไหมบ่มดแค่ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ
นะครับ
คุณชิดบ่นะครับ สวัสดีครับทางเพจ เฟซบุ๊ก นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับตอนนี้สองโตนะครับได้ล่างเนาะนะครับแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วเออ
โอ้
โอ้ชัดเจนทีนี้ชัดเจน ชัดเจนเลย
สามหกสอง
นี่
สาม
สามหกสอง
สามเก้าสองสามหกสอง
สามหกสองสามเก้าสอง
สามหก
สองสาม
สามหกสองสามเก้าสอง
ตามนี้นะครับสามหกสองสามเก้าสองนะครับ
โอ้ยเด็กงามครับ
เลขงาม
เดี๋ยวครับ
เลขสองคืองามเลขสองเนี่ย
หกสามสอง
เอา
ครับพิมพ์
นะครับ
มา
แล้วแต่ที่แล้วแต่ที่สลับ
เนาะ
นะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วแต่ที่สลับก็เด้อนะครับ
พญานาค
เลขสอง
สองหกสามก็แล้วแต่
เลขสวยมากครับเลขสวยมาก
เลขงามงามครับ
จริงๆนะครับใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกันเลย
หกกับเก่าตัวเดียวกันเด้อครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเพจพารวยค่ะ
เบอร์กันครับ
เฮงๆปังๆนะคะเนาะเลขสองตัวหนึ่งหาค่ะหนึ่งหาเจ็ดหาค่ะค่ะเลขสองตัว
เอาใส่ถาดไปเลย
สาม
ภูเก็ตนะครับ
เจ็ดนะเอ้ยสามห้า
สิทธิ์ที่ภูเก็ตให้ไป
เจ็ดห้าก็ได้
ค่ะ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าครับ
คนเอาก็ได้ครับ
หนึ่งห้าหรือว่าเจ็ดห้านะครับ
ตอนแรก
แล้วก็หกสามสองนี่เป็นชุดเดียวกันเนาะ
หก
นะครับ
สามหกสองนะครับตัวที่ตัวสามตัวสุดท้ายนะครับมามีอันแรกก็คือ
สามหกสอง
หนึ่ง
เจ็ดห้าหรือหนึ่งห้านะครับเป็นสองตัวแรกเอานะครับ
สองตัวแรกสองตัวแรกก็น่าจะ
สองตัวแรกคือหนึ่งห้ากับเจ็ดห้า
แต่สามตัวหลังนี่คือเป็น
สาธุ
สามหกสองหรือสามเก้าสองสามหกสองหรือสามเก้าสอง
ปูเขียนให้บ่ครับเขียนเป็นตัวเลขบ่เฮ้ยจะจังสี่ครับ
เอาจังสี่เลยครับปูบ่เคย
จับเอา
จังสี่เลยบ่ให้
จังสี่เลย
ให้จับกันเอาเองบ่
สองตัวหนึ่งหาหรือเจ็ดหา
เลขสามตัว
เลขสามตัวสาม
เจ็ดหาเนาะตอนแรกเนาะเจ็ดหาหรือหนึ่งหาแล้วก็แล้วก็มามามาสามมาหกมาสองครับ
หก สองค่ะ
มาสามมาหกมาสอง ครับ
ปูงวดที่แล้วได้หลายอยู่ครับ ได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลายครับโอ้
ขักโพดเลย
เขาเจ้าบ่ถือแต่ว่าผู้หลังส่งเขาเจ้าถือ
อ่า ต่างส่ง
อันผู้มาในแม่นไผ่เนาะครับผม
ปู
ท่านนี่ท่านเขา
บ่
ปูมาให้
อืม
เออปูนี่ได้ได้ห้าร้อยไว้จังสั้นเมียเพิ่นได้หกร้อยเป็นพันหนึ่งร้อย
ครับ
แล้วก็ลูกศิษย์เพิ่นที่ภูเก็ตถูกคนละพันคนละพัน
ลูกศิษย์ปูอยู่ภูเก็ตนี่หลาย
ลูกศิษย์แห่งภูเก็ตหลายครับ
ครับ
ลูกศิษย์ที่ภูเก็ตปูนี่หลายครับเพราะว่าเพิ่นสิรีบเดินทางไปภูเก็ต
อุ
ไปเฮ็ดพิธีให้
กาสะ อุกาสะอุกาสะ
บอกเนาะบอกว่าซื้อมาแล้วอย่าเปิด
พิธีให้ลูกศิษย์ที่ภูเก็ตนะก็ต้องรีบเดินทางไปนะวันนี้ปู่ยมนะปู่ยมราชนะเดินทางนะมา
เอ้ย
มาแก้บนแล้วนะครับ
น้ำฟองมาเป็นน้ำฟองนะนะโอ้ย
เดินทาง
เปิดไฟลิบๆ
ปู่ยมราชเนาะค่ะเนาะมาให้
มาแล้วมาแล้ว
ขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะสองตัว
ต่างคนก็ต่างเปิดไฟ
หนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าค่ะสามตัวสามหกสองค่ะสามหกสองกดไลค์กดแชร์เออกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ เพชรพารวยค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ คลิปนี้ขอจบสำเร็จนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
อันนี้ถ้าคนเห็นเป็นเลขสองกันเลยมันมันได้สองตัว
ปูเขียนให้ค่ะ
ครับ
อันนี้มันตีมันตี
ปูเขียนให้
ได้เลขเจ็ด
ซื้อขึ้นซื้อลง
ถ้าเป็นเลขสองมันจะม้วนหัวมันบ่ล่ะ
ครับ
เออมันบ่ม้วนหัว
มันบ่ม่วนหัว
มันบ่ม้วนหัวก็ตีเป็นเจ็ดมันตัว
อ๋อ มันเลยเป็นเจ็ดครับ
ก็เลยตีเป็นเจ็ด
สามเจ็ดเก้า
เอาปูสรุปให้แล้ว
กับหนึ่งห้า
สามเจ็ดเก้ากับหนึ่งห้าซื้อ
ครับ
อันนี้แล้วแต่เขาที่เห็นแม่นบ่ล่ะ
สอง
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
สองห้าน้ำ
ครับ
อืม
เอาแล้วแต่
นี่
เอาสิเห็นเนาะ
จังสั่นบ่
อ่า
อ๋อ
ตามนั้นนะครับปูให้จังไดก็เอาตามปูเลยเนาะ
ปูว่าสองมันบ่ม่วนหัว มันเลยเป็นเจ็ดอ๋อ
สามเจ็ดเก้าหนึ่งห้าซื้อขึ้นซื้อลงเด้อค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลง
สามเจ็ดเก้าพิมพ์กันด้วยนะครับ ตามด้วยสาธุสาธุครับ
ขันน้ำมนต์ก็จับเอาค่ะ ปู่ยมราชเนาะค่ะเนาะ
เมื่อก่อนที่ล้างล้างเข้ามาบ่ได้บ่ได้ใส่สุดเนาะ
ครับ
เห็นตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เห็นตัวนี้แม่นบ่ล่ะเนี่ย
ครับ หนึ่ง
มันก็เป็นหนึ่งหนึ่ง
ครับ
อืมนี่
ว่างวดก่อน
เป็นแบบนี้
อ่าเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้เห็นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าอันอันนี้มันแม่นบ่อันนี้มันไม่เข้าอันฮานอยอหย่างนี้ละ
ครับ
มันจะบอกเรียกไง
เต็มเลย
ครับ
เออ
น้อยอ่ะ
นี่งวดก่อน
อันนี้งวดก่อนฮานอยนี่มาเต็มเต็ม
เออ
เออ
เอา
อันหนึ่งหนึ่งนี่ก็
อันนี้จะไปเอาจะไปถ่าย
อันนี้บ่เอา อันนี้งวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้ว ของของจริงของจริงต้องทั้งที่
นี่
นี่นี่ตัวนี้ของจริงงวดนี้งวดนี้
นะครับงวดนี้นะครับ
งวดนี้คือของ